ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับท่านเช่นเคย นำสาระดีๆมาฝากท่านทั้งหลายเป็นข้อคิด สั้นๆ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่จะเป็นกำลังให้ เราได้ ทำหน้าที่ปฏิบัติงาน หรือทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิตประจำวันเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสไว้ มีอยู่ถึง5ประการ ก็คือศรัทธา วิริยะ สติสมาธิและก็ปัญญา ใครมีธรรมะ5ประการนี้ จะมีพลัง จะมีอินทรีย์ที่มันแก่กล้า คือสามารถที่จะอยู่ในโลก สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้ อย่าง เรียบร้อยดีงาม เริ่มจากศรัทธาก็คือความเชื่อมั่น คนเราเนี่ยถ้ามีความเชื่อมั่น มั่นอกมั่นใจทำอะไรมันก็สำเร็จ ถ้ากล้ากล้ากลัวกลัวแล้วทำอะไรมันก็สำเร็จได้ยาก คนจะต้องมีความเชื่อมั่นซะก่อนก็คือมีศรัทธา ต่อมาวิริยะ ก็คือให้มีความภาคเพียรความพยายาม ความขยันความอุตสาหะ ถ้าจะพูดแล้ววิริยะ ก็คือความแกล้วกล้านั่นแหละความอาถรรพ์ งานทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอุปสรรคข้อขัดข้อง แต่มันก็ไม่เหลือวิสัยถ้าเรามีความภาคเพียรความพยายาม ท่านจึงให้ วิริยะเนี่ยมันเป็นกำลัง สติ คือความไม่ประมาทความไม่เผลอเลอความไม่เลินเล่อ ให้มีสติ อยู่โดยสม่ำเสมอ จะทำอะไรก็ตามให้มีสติสติเนี่ยจะเป็นกำลัง แล้วก็สติเนี่ยจำปรารถนาในที่ทุกการในสถานทุกเมื่อ ในทุกหนทุกแห่ง ที่ทุกหนทุกแห่ง สถานที่ไหนก็ตามแต่ก็ต้องจำปรารถนาสติ มีสมาธิก็คือความมั่นคงความหนักแน่น ไม่หวั่นไหว เหมือนกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ผจญมาร มีทั้งพญามารมีทั้งเสนามาร มารบกวนพระองค์ก็อาศัยความตั้งมั่นคือสมาธิ เป็นหลัก ถ้าเรามีความตั้งมั่นมีความ มั่นคง ก็จะเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นกำลัง เป็นอินทรีย์นะธรรมะที่เป็น พละเนี่ยบางทีท่านก็เรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้าคือมันเป็นพลังมันจะเป็นความยิ่งใหญ่ แล้วก็ให้มีปัญญา ปัญญาก็คือความรอบรู้นะมันมาหลายทาง มาทั้งการฟัง สุตมยปัญญา มาทั้งการคิดจินตามยปัญญา มาทั้งการลงมือกระทำภาวนามยปัญญา ถ้าใครก็ตามมีธรรมะเหล่านี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาตัวรอด อยู่รอดปลอดภัยเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ กับสถานการณ์ทุกด้าน ยิ่งในสังคมปัจจุบันนี้ มันมีเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายเหลือเกินที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละ ให้มีไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่ง ถึงไม่มีครบทั้ง5ข้อแต่ขอให้มันมีข้อใดข้อหนึ่งไม่ว่าจะเป็นศรัทธาความเชื่อวิริยะความภาคเพียรสติความระลึกได้สมาธิความมั่นคงตั้งใจมั่น ปัญญาความรอบรู้ บุคคลผู้นั้นก็สามารถที่จะเอาตัวรอดอยู่รอดปลอดภัยกับสังคมในยุคปัจจุบันได้สำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร